เชื่อว่าหลายคนยังติดตามกันอย่างหนักสำหรับกรณีความสัมพันธ์ร้าวฉานในแก๊งนางฟ้าที่เกิดจากการกระทำของนานาไรบีนาที่มีปมเงิน400ล้านเข้ามาเกี่ยวข้องจนกระทั่งกลายเป็นข่าวใหญ่ในไม่กี่วันต่อมาดราม่าประทุอีกรอบหนึ่งเมื่อเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหนึ่งในแก๊งเพื่อนรักของนานาได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อบอกว่าคิดไม่ถึงว่าจะเจอกับตัวในสตอรี่อินสตาแกรมครับทำให้เพื่อนๆในแก๊งนางฟ้าและก็คนในวงการนั้นรีโพสต์กันสนั่นนอกจากนี้เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณยังได้มีการโพสต์ต่ออีกนะครับบอกว่าคิดไม่ถึงว่าจะเจอกับตัวความรักเพื่อนก็ส่วนหนึ่งแต่เมื่อเจนต้องเห็นการกระทำของคนที่เรารักทำให้ผู้คนจำนวนมากเดือดร้อนทั้งทางร่างกายและก็จิตใจไม่ใช่แค่สูญเสียทรัพย์สินจนหมดตัวแต่ถึงขั้นไม่สามารถที่จะส่งลูกเรียนต่อได้ความจริงเหล่านั้นเจ็บปวดหัวใจของคนเป็นแม่อย่างยิ่งและก็บอกต่อนะครับว่าร้องไห้ได้แสดงความเสียใจได้แต่ต้องเป็นน้ำตาแห่งศักดิ์ศรีน้ำตาของความภาคภูมิใจในความเป็นแม่ที่ยืนหยัดบนความถูกต้องไม่ใช่ปล่อยให้คนที่รักต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะแลกบางเรื่องที่ไม่อาจบอกใครได้ว่าคำตอบที่แท้จริงคืออะไรต่อมาครับทางด้านของนานาไรบีนาก็ได้มีการเคลื่อนไหวใน IG Story เป็นภาพสีดำท่ามกลางดราม่าที่ถมเข้ามาอย่างหนักแล้วหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกำลังคิดอะไรอยู่พร้อมกันนี้ครับก็ยังมีการออกมาไลฟ์พูดถึงเจนนี่ด้วยหลังจากที่เพื่อนรัวสตอรี่ก็ทำเอาหลายคนโยงว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันโดยนานาเองก็ได้มีการพูดผ่านไลฟ์สดนะครับบอกว่าเห็นใจเพื่อนมากๆแล้วก็รู้สึกผิดรู้สึกว่าทำกับกูทำไมแล้วก็บอกต่อนะครับว่าเข้าใจว่าเพื่อนต้องคิดกับนานาถ้ามึงพูดกับกูทำไมมึงไม่พูดแล้วก็อะไรที่มึงจริงใจบ้างถึงวินาทีนี้มึงก็ยังไม่พูดทำไมต้องให้กูรู้เองทำไมมึงไม่บอกกูพูดจริงๆนะนานาเองก็ยอมรับว่าสุดท้ายเนี่ยยอมรับว่ากลัวเสียเข้าไปและก็เข้าใจถึงความเจ็บปวดว่าเพื่อนจะเจ็บปวดแล้วก็เสียใจขนาดไหนและผิดหวังขนาดไหนและเมื่อถูกถามต่อนะครับว่าทำไมเจนี่เสียใจถึงขนาดนั้นด้านนานาเองก็ได้มีการตอบนะครับบอกว่าเจนี่เสียใจเพราะว่าพี่นานาไม่ได้บอกความจริงแล้วก็พี่นานาทำในสิ่งที่ผิดมากๆแล้วก็แทนที่จะให้เขาเนี่ยรู้เองแต่เขาก็ดันไม่ได้รู้จักเราเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะยิ่งมันหนักขนาดไหนยิ่งต้องฮึบขึ้นมาให้เร็วที่สุดมันคือผลของการกระทำวันนี้ถ้าใครอยู่ตรงนี้หรือว่าใครที่กำลังอยู่ในจุดที่ทุกคนกำลังถอยห่างก็ต้องรู้ตัวเองว่าเป็นคนยังไงพร้อมกับบอกต่อนะครับว่าปัญหาของนานามีมาใน 2-3 ปีมันมีมาจนคาราคาซังครับแล้วก็อะไรที่มาถึงจุดที่แบบต้องแก้ไขแล้วมันหาทางออกไม่ได้ก็ต้องทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไปเยอะแยะมากมายและก็บอกต่อนะครับว่าอยากให้ทุกคนถ้าได้ดูอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลยที่มันจะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็อะไรที่มันจะเกิดในวันข้างหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เรากระทำมันขึ้นมา ด้านนานาก็ยังได้มีการเผยต่ออีกนะครับบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ยอมรับว่าไม่ใช่เป็นวันที่เสียใจที่สุดแต่เป็นวันที่ต้องตั้งตัวแต่ต้องลุกขึ้นมาแบบที่ไม่ต้องหันกลับไปมองข้างหลังไม่ใช่ไม่สำนึกต้องนึกว่าวันข้างหน้าจะเดินไปยังไงไม่ให้ผิดซ้ำอีกแบบนี้อีกต่อไปนั่นเองครับแล้วก็บอกนะครับว่าจะเดินยังไงให้ถูกต้องยิ่งเฉพาะวันนี้นะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทำไมดูไม่อ่อนแอที่สุดไม่ใช่วันนี้เป็นที่เดินแล้วพอนะครับมันต้องไปต่อแล้วนานาเนี่ยยังได้มีการพูดต่อทางน้ำตาอีกด้วยนะครับบอกว่าถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งอยากขอโอกาสแล้วก็อยากขอโทษบางทีไม่อยากประดิษฐ์อะไรเลยนานาแค่เข้าตาจนอยากให้เพื่อนรับโทรศัพท์นะครับแล้วก็บอกว่าอยากขอโทษอยากขอโอกาสแต่ก็เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ความผิดของเพื่อนสุดท้ายแล้วมันเป็นความผิดของเราวันนี้มาถึงเพราะว่าการกระทำของเราถ้าโอกาสมีอีกสักครั้งหนึ่งอยากจะบอกว่าเพื่อนคนนี้ผิดไปแล้วผิดไปแล้วจริงๆผิดก็ว่าไปตามผิดนานาเข้าใจเดินหน้าต่ออาจจะใช้เวลาในการแก้ไขปัญหา
เห็นใจเพื่อนมากๆเห็นใจรู้สึกผิดเห็นใจแล้วก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่ามัน เหี้ยมึงทำกับกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าเพื่อนจะต้องคิดแบบนั้นกันนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ถ้ามึงพูดกับกู ทำไมมึงไม่พูดและอะไรที่มึงจริงใจบ้างทำไมมึง ไม่พูด ถึงวินาทีนี้ทำไมมึงก็ยังไม่พูดทำไมต้องให้กูรู้เองทำไมมึงไม่บอกกู คือพูดจริงๆนะก็ยอมรับแหละว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลัวเสียเขาไปแล้วก็เข้าใจถึงความเจ็บว่าเพื่อนจะเจ็บแล้วก็เสียใจมากขนาดไหนแล้วก็ผิดหวังขนาดไหน พี่เจนี่เสียใจเพราะว่า พี่นานาไม่ได้บอกความจริง แล้วก็ พี่นานาทำในสิ่งที่ผิดมากๆแล้วก็ให้แทนที่จะให้เขารู้เองแล้วบางทีพอเขามารู้ไม่ได้รู้จากเราอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้ทุกอย่างนะคะ วันนี้นานาพยายามจะยิ่งรู้สึกว่า มันหนักขนาดไหนอะยิ่งต้องฮึบขึ้นมาให้เร็วที่สุดเพราะมัน ก็คือผลของการกระทำวันนี้ถ้าใครอยู่ตรงนี้วันนี้ถ้าใครแบบกำลังอยู่ในจุดที่ทุกคนก็ถอยห่างก็ต้องดูว่าตัวเองเป็นคนยังไงซึ่งก็อยากบอกว่าปัญหาเรื่องของนานามันมีมาใน 2-3 ปีเนี่ยมันมีมาแบบมันมีมาจนแบบคลาคาซังอะแล้วอะไรที่มันมาถึงจุดที่แบบต้องแก้ไขแล้วมันหาทางออกไม่ได้มันก็ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไปเยอะแยะมากมายก็อยากจะให้ทุกคนนะคะวันนี้ถ้าดูอยู่อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยที่มันจะต้องเป็นแบบนี้และอะไรจะเกิดในวันข้างหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องยอมรับว่ามันก็คือสิ่งที่เรากระทำมันขึ้นมาวันนี้นานาก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าก็คือวันนี้เป็นวันที่ยอมรับว่าไม่ใช่ว่าเป็นวันที่ เสียใจที่สุดแต่เป็นวันที่ต้องตั้งตัวต้องลุกขึ้นมา แบบไม่ต้องหันกลับไปมองข้างหลังไม่ใช่ว่าไม่สำนึกแต่ต้องนึกว่าวันข้างหน้าเนี่ยมึงจะเดินยังไงที่ไม่ทำผิดอีกต่อไปแล้วมึงจะเดินยังไงที่จะทำให้มันถูกต้องมึงจะเดินยังไงให้มึงจะแก้ไขปัญหาให้ได้เร็วที่สุด ยิ่งวันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าทำไมมึงไม่อ่อนแอที่สุดเลยไม่ใช่วันนี้มันเป็นวันที่รู้สึกว่า เดินแล้วพอ มัน ต้องไปต่อแล้ว เข้าใจเพื่อน เข้าใจมากๆ เข้าใจว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไง และทุกอย่างมันก็คือ มันก็มาจากการกระทำของเราเองอะค่ะ ซึ่งก็ ถ้าวันนี้เพื่อนจะ ตัดสินใจแบบไหน ธนาเข้าใจ เข้าใจมากๆ แต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่ง อยากจะขอโอกาสแล้วก็อยากจะขอโทษ บางทีมันก็เหมือนแบบไม่อยากประดิษฐ์อะไรเลยนะนานาแค่อาจจะบอกบางทีมันก็เหมือนแบบ มันเข้าตาจนนะไม่รู้ใครจะ โอ้ ก็อะ อยากให้เพื่อนรับโทรศัพท์ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส แต่นายเข้าใจนะนายเข้าใจว่าสุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่ ความผิดของเพื่อนแต่สุดท้ายแล้ว มันเป็นความผิดของเราแล้ว
และแน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ในรายการตกมันบันเทิงที่ดำเนินรายการโดยคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีและก็คุณฝนมันธกาก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ของนานาเช่นเดียวกันครับซึ่งในรายการก็มีการไล่เรียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งมาถึงช่วงท้ายของรายการทางด้านของคุณบุ๋มปนัดดาก็ได้มีการวิเคราะห์ถึงประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงพร้อมกับทั้งมีการหลุดบอกนะครับว่ายืมเงินแฟนเพื่อนจนเขาต้องเลิกกันแน่นอนว่างานนี้ก็ทำเอาพิธีกรร่วมอย่างคุณฝนมันธกาเนี่ยถึงกับอึ้งกับสิ่งที่คุณบุ๋มปนัดดานั้นหลุดพูดกลางรายการนั่นเองครับโดยคุณบุ๋มปนัดดาก็บอกต่อนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องแยกก่อนระหว่างประเด็นถ้าให้วิเคราะห์แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าประเด็นการยืมเงินของเพื่อนเนี่ยก็คือประเด็นหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่าแต่ว่าประเด็นการพูดความจริงเนี่ยก็อีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันจะบอกว่าการยืมเงินเพื่อนมาทำธุรกิจก็เข้าใจ แต่การที่ไปบอกเพื่อนสักคนหนึ่งเรื่องของการทำธุรกิจมันไม่ประสบความสำเร็จ และก็มันไม่เป็นอย่างที่คิด แล้วก็ต้องไปยืมเงินเพื่อที่การโกหกนะครับว่าคนนั้นคนนี้เป็นคนยืมซึ่งเพื่อนรู้สึกโดนหักหลังเรื่องนี้มากกว่า และก็ยังมีการบอกต่อนะครับว่านอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการออกเช็คปลอมอีก แล้วก็มีการยืมเงินจากคนนั้นไปยืมต่อจากคนนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คนนี้ต่อคนนี้มานะครับซึ่งมันเป็นลักษณะแบบนั้นก็ต้องระวังอาจจะเข้าข่ายในลักษณะของการแชร์ลูกโซ่ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นข้อหาที่หนักกว่าการกู้ยืมเงินแล้วไม่ได้คืนนั่นเองครับ แล้วก็บอกต่อนะครับว่าถ้าเป็นการต่อยอดแล้วสัญญาว่าจะให้ดอกเบี้ยสูงกว่าปกติ อันนี้จะเข้าข่ายกรณีของแชร์ลูกโซ่ได้ นอกจากนี้ครับด้านของคุณฝนมรกาเองก็ได้มีการพูดในรายการเหมือนกันนะครับบอกว่ามีรายงานจากผู้สื่อข่าวว่าล่าสุดเนี่ยนานาได้มีการ unfollow พอลล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็บอกต่อว่าในกลุ่มแก๊งของนางฟ้าเนี่ยนานาได้มีการ unfollow พอลล่าคนเดียว ด้านพี่บุ๋มปนัดดาเองก็ได้มีการเสริมต่อนะครับบอกว่าเอ้าก็คือถ้าในความรู้สึกของพวกเรานะพอลล่าเนี่ยดูสดใสที่สุดน่ารักหวานๆไม่น่าจะไปตีกับใครในความรู้สึกของเรา แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับด้านคุณฝนมรกาเองก็ได้มีการเสริมต่อบอกว่า แต่ก็ไม่รู้นะว่าเรื่องมิตรภาพที่เขาสนิทกันมากๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนั่นเองครับนอกจากนี้เนี่ยพี่บุ๋มปนัดดาเองก็ยังได้มีการพูดในรายการอีกด้วยนะครับบอกว่ารู้ปะอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไร ก็คือการยืมเงินแฟนของเพื่อน แล้วก็ทำให้เพื่อนเนี่ยเลิกกับแฟน งานนี้ก็ทำเอาคุณฝนมรกาเนี่ยถึงกับอ้าปากค้างนะครับพร้อมกับพูดบอกว่าอุ๊ยมีอีกหนึ่งประเด็นแล้วนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือหนึ่งประเด็นที่งอกออกมา อันนี้ไม่ได้ตั้งรับไว้เลย ระหว่างนั้นด้านของคุณบุ๋มปนัดดาเองก็ได้มีการเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งในกระดาษนะครับพร้อมกับยื่นให้กับคุณฝนมรกาดู แล้วก็พูดต่อนะครับบอกว่าเนี่ยคนนี้น่าสงสารที่สุด ด้านคุณฝนมรกาเองก็ได้มีการยิงคำถามกลับไปที่คุณบุ๋มปนัดดานะครับแล้วก็บอกนะครับว่า แล้วที่เขาบอกว่าส่งลูกเรียนต่อไม่ได้นี่ล่ะคะ ทางด้านของพี่บุ๋มปนัดดาเองก็ได้มีการมองหน้าคุณฝนมรกานะครับก่อนที่จะมีการเขียนใส่กระดาษอีกรอบหนึ่งครับหลังจากนั้นทางด้านของคุณฝนมรกาก็ได้มีการอ่านพร้อมกับบอกว่า คือถ้ามีการออกมาชี้แจงอีกเรื่อยๆเนี่ยก็คงมีเรื่องราวให้เราได้ติดตามกันต่อค่ะทางด้านของพี่บุ๋มปนัดดาก็ได้มีการเสริมต่อนะครับบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวคงมีอะไรออกมาเรื่อยๆให้ได้ดูอีกเช่นความลับของเรื่องนี้ เนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็คนเนี่ยให้ความสำคัญเยอะเพราะว่าคนดังมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ ก่อนที่พี่บุ๋มปนัดดาจะมีการทิ้งท้ายนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีอีกมุมหนึ่งก็คือ มีคนอยากสัมภาษณ์เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเยอะมากนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาในวิกฤตของเจนนี่เนี่ยนานาจะเป็นคนออกมาให้สัมภาษณ์ และก็บอกต่อนะครับว่านานาเนี่ยคือคนที่ออกมาเป็นด่านหน้าตลอด จนเราตั้งฉายากันว่าเป็นโฆษกประจำกลุ่ม และขณะนี้ที่นานาเนี่ยมีเรื่องเองคนก็จะพุ่งเป้าไปที่เจนนี่เลยล่ะ นี่ก็คือเรื่องราวใหม่ประเด็นใหม่จากพี่บุ๋มปนัดดานั่นเองครับที่หลายคนเนี่ยจับตามองกันนะครับว่าคนที่ไปยืมเงินจนกระทั่งทำให้เพื่อนเลิกกับแฟนเนี่ยคือใครอะไรยังไงกันแน่นะครับซึ่งประเด็นนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่ามีอีกหลายประเด็นที่หลายคนออกมาพูดว่ายังไม่ได้เปิดเผยออกมานั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้นะด้านนานาเองจะมีการแก้ปัญหาอะไรอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปนั่นเองครับ